สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่า วันนี้เนาะบ่าวแม็กมาคนเดียวแฟนคลับบางคนก็คือสิถามเนาะว่าน้องนาง หรือว่าสาวนางไปไสเนาะ พอดีคลิปนี้เนาะบ่าวแม็ก ก็สิเฮ็ดคนเดียวเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางบ้านบ่าวแม็กนี่แหละมาคอมเมนต์อยู่ใต้ช่องบ่าวแม็กตั้งนานแล้วเนาะ น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าอ้ายจะเฮ็ดปุ่มกดติดตามได้ใดเนาะ อยากให้อ้ายเฮ็ดให้เบิ่งแหน่อยากให้อ้ายอัดคลิปสอนให้เบิ่งแหน่ บ่าวแม็กก็ได้ตอบไปว่าได้ได้เนาะถ้ามีโอกาสก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่ง ปุ่มกดติดตามนี้เนาะแฟนคลับบางคนก็คือสิบ่ฮู้เนาะหรือบางคนก็คือสิมีข้อสงสัยอยู่แหล้วเนาะว่าเป็นหยังเนาะคนที่ทำช่อง YouTube เขาคือมักใส่ประจำเนาะแล้วก็สิขึ้นในคลิปอยู่ประจำเนาะ มีความหมายความสำคัญหยังบ่เนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวแม็กก็สิมาตอบคำถามให้เนาะปุ่มกดติดตามนี่เนาะสำหรับคือบ่าวแม็กเฮ็ดอยู่นะบ่าวแม็กว่าเออมันมีความหมายความสำคัญเนาะเพราะว่าคนที่ทำช่อง YouTube คือบ่าวแม็กจังซี่เนาะ บอกได้เลยเนาะขาดบ่ได้ เพราะหยัง เพราะปุ่มกดติดตามนี่เนาะจะเป็นอีกปุ่มหนึ่งเนาะที่จะไปแจ้งเตือนแฟนคลับของเฮาอยู่ตลอดเวลาเนาะ บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับคนเก่าหรือคนใหม่ ที่เบิ่งคลิปของเฮาอยู่แล้วนั่นเนาะก็คือถ้าคลิปของเฮามีความหมายความสำคัญเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ นี่แหละพี่น้องมันก็ได้เป็นส่วนที่สำคัญที่ว่าคนที่ทำช่อง YouTube ขาดบ่ได้เนาะ มื้อนี้เนาะบ่แม็กก็สิลองมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แต่บ่แม็กขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าบ่แม็กสิบ่ได้บ่ได้มาแบบมาสอนเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าบ่แม็กก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสิเก่ง ก็ได้มีโอกาสเนาะก็ได้ไปเรียนเนาะไปเรียน ในช่อง YouTube นี่แหละทั้งพี่น้องฝั่งไทยเนาะบ่แม็กก็จนได้เฮ็ดเป็นเนาะบ่แม็กก็ได้สิมาสอนให้น้องเขาเฮ็ดต่อเนาะหรือว่าแฟนคลับบางคนเนาะที่อยากจะเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำบ่แม็กก็ได้เนาะ อันดับแรกเนาะ บ่แม็กก็ขอบอกขอบใจมันเนาะมายังช่องไอโน่เนาะไอโน่กราฟิกเนาะ ที่ให้ความรู้เนาะ จนมาบ่แม็กเฮ็ดเป็นแล้วบ่แม็กก็สิมาต่อเติมเนาะให้ให้พี่น้องเนาะหรือสิเป็นแฟนคลับหรือว่าสิเป็นน้องที่ขอเข้ามาก็ดีเนาะ ก็คือปุ่มกดติดตามนี่เนาะ เฮาเจ้าของช่อง ปกติก็บ่สามารถที่จะไปกดช่องตัวเองได้อยู่แล้วเนาะก็ต้องให้แฟนหรือเพื่อน ไผก็แล้วแต่เนาะ ที่เป็นแฟนคลับของเฮาที่ว่าแบบว่าเป็น เอฟ ซี เนาะคือยกตัวอย่างคือ บ่าวแม็กนี่ก็เป็น เอฟ ซี สาวนางเนาะเพราะว่าบ่าวแม็ก ก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงและทีนี้บ่าวแม็กก็กดติดตามสาวนางอยู่แล้วเนาะ บ่าวแม็กก็สิไปยกเลิกเอาง่ายๆคือไปเลิกกันก่อนแหละพี่น้องแล้วหลังจากนั้นบ่าวแม็กก็สิไปกดติดตามใหม่ แต่ในขณะที่บ่าวแม็กกดติดตามนั้นบ่าวแม็กก็สิไปเปิดโปรแกรมเนาะหรือว่าโปรแกรมอัดหน้าจอของโทรศัพท์เฮานะพี่น้อง ก็สิอัดอัดหน้าจอกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนส่ำนี้เนาะก็จากนั้นก็คือว่าเป็นการเสร็จ เดี๋ยวสิบ่เว้าหลายใหญ่หางเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดปุ่มกดติดตามของบ่าวแม็กไปนำกันเนาะแต่ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวแม็กนำนี่เด้อ อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เฮาไปเปิดช่อง YouTube ของเฮาขึ้นมาเลยเนาะ บ่าวแม็กก็สิเปิดช่อง YouTube ของบ่าวแม็กนี่เนาะขึ้นมาเลยเนาะ แต่ก็จะไปพิมพ์หาช่องเนาะช่องสาวลาวใต้เนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องบ่าวแม็กก็สิใช้โปรแกรมอัดหน้าจอเนาะบ่าวแม็กก็จะเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเลยเนาะ ตอนนี้ก็เปิดช่อง YouTube มาแล้วบ่าวแม็กก็จะพิมพ์หาเนาะชื่อช่องเนาะ ช่องของเฮาช่องใดเฮาก็พิมพ์หาช่องนั้นเนาะ คือตอนนี้ช่องบ่าวแม็กสาวลาวใต้เนาะ ตอนนี้ก็สิมีอยู่แล้วเนาะเป็นคนไกลบ้านจะเป็น เอ็ม พี สาม ก็กดเข้าไปเลยเนาะ พอกดมาแล้วเนาะ ให้เฮาเปิดคลิปใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะที่มีอยู่ในช่อง YouTube เนี่ย บ่าวแม็กก็สิเลือกเอาเป็นคลิปนี้เนาะ
ชุบแป้งธารารัตน์หนอนหนังสือสายเนิร์ด
ไม่ได้ร่ำ
ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ เจ็ดแสนกว่าแล้ว
รวยก็เลยต้องตั้งใจมากกว่าคนอื่น
เป็นเจ้าแม่อสังหาภายใน สาม เดือนตั้ง
ถ้ามีโฆษณาแบบนี้เนาะก็ให้พี่น้องเนาะกดข้ามโฆษณาไปเลยเนาะบ่ต้องรอเนาะ นี่นะพี่น้องไอ้ปุ่มที่เฮาสิบันทึกหน้าจอเป็นปุ่มปุ่มของโทรศัพท์อยู่นี่นะก็ใส่ตัวนี้เนาะแต่ตอนนี้บ่แม็กใส่อยู่แล้วเนาะ พอเฮาเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเฮาสิเห็นเนาะว่าเฮานี่กดติดตามให้กันอยู่แล้วเนาะคือตอนนี้เนาะบ่แม็กกดติดตามให้สาวนางอยู่แล้วเฮาก็ยกเลิกเนาะพี่น้อง หลังจากยกเลิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านเราอยากได้หยังก็บ่มีเงินซื้อ
เฮาก็กดติดตามเนาะ กดติดตาม
แม่ก็ตอบมาว่า
กดกระดิ่ง
เจ้าสิได้เงินค่ารถไสไปลูก
แจ้งเตือนส่ำนี้เนาะพี่น้องก็คือว่าจบแล้วเนาะ
เงินเรา
จากนั้นเนาะก็ให้เฮาออกจากช่อง YouTube ของเฮาไปเลยเนาะแล้วก็ปิดโปรแกรมนี้ไปเลยเนาะ หลังจากเฮาใส่โปรแกรมบันทึกหน้าจอเสร็จไปแล้วเนาะเมื่อกี้เฮาก็เปิดโปรแกรม KineMaster ขึ้นมาเลยเนาะ บ่าวแม็กก็จะเปิดโปรแกรม KineMaster ขึ้นมาเลย พอบ่าวแม็กเปิดขึ้นมาเนาะหน้าตา KineMaster ของบ่าวแม็กก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะของบางคนก็สิบ่ค่อยคือกับของบ่าวแม็กก็บ่ต้องงงเนาะเพราะว่าของบ่าวแม็ก บ่าวแม็กจ่ายรายเดือนเนาะแต่ก็เป็นเวอร์ชัน KineMaster ตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ จากนั้นเนาะพี่น้องให้เฮาเข้าไปที่สร้างใหม่ได้เลยเนาะ มาพอมาหน้านี้เนาะ เขาก็สิบอกอัตราส่วนหน้าจอวิดีโอเนาะที่เฮาที่เฮาสิเฮ็ดคลิปนั่นเนาะ มันก็สิมีหลายให้เฮาเลือกเนาะแต่ถ้าคนที่เฮ็ดคลิปลงช่อง YouTube อยู่แล้วก็ให้เลือกเป็น สิบหกทับเก้า แล้วก็เลือกต่อไป พอเข้ามาหน้านี้เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ให้เฮาเนาะไปเลือก เอา background เนาะ background ได้ background บ่าวแม็กก็สิมาเลือกอยู่บ่อนนี้แหละพี่น้องบ่อนคำว่ารูปภาพนี่เนาะ จากนั้นบ่าวแม็กก็สิมาจิ้มเอาสีไปก่อนเนาะ ที่เป็น background นี่ที่เขาเอิ้นเนาะ background หรือว่าฉากพื้นหลังนั่นเองพี่น้อง ให้เฮาลากมันเนี่ยพี่น้อง ให้เฮาลากมันมายาวๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลื่อนไอ้ตัวเส้นสีแดงที่เขาเอิ้นว่า cursor มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ให้เฮาเข้าไปเปลี่ยนสีมันมานี่ บ่าวแม็กก็มาเปลี่ยนสีอยู่นี่ก็มาจิ้มเอาสีเขียว แล้วก็ติ๊กถูกไปก่อน เพราะว่าถ้าเฮาเอาสีอื่นเนาะเวลาเฮาไปใส่คลิปวิดีโอมันสิใส่บ่ได้มันต้องเอาเป็นสีเขียวอย่างเดียวเนาะ พอเวลาเฮาไปเฮ็ด green screen น่ะเฮาไปเปิด chroma key เนาะที่เขาเอิ้นเนาะ มันสิเฮ็ดบ่ได้เวลา นั้นมันสิลำบาก บ่าวแม็กก็มาเลือกเอาเป็นสีเขียวนี่แหละ แล้วก็ติ๊กถูกไปก่อน พอหลังจากนั้นเนาะ ให้เฮาเข้าไปที่ Layer และเข้าไปที่ Media และให้เฮาไปนำเอาวิดีโอที่เฮาบันทึกหน้าจออยู่แล้วมาเนาะ บ่าวแม็กก็จะมาเลือกเอาวิดีโอที่บ่าวแม็กบันทึก พอเลือกมาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ให้เฮา เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาจักหน่อยแล้วก็ลากคลิปวิดีโอของเฮาเนาะจนมันสุดเลยเนาะพี่น้องตอนนี้มันสุดแล้วเนาะ บ่าวแม็กก็สิไปเลือกเอาแต่ตอนที่บ่าวแม็กกดยกเลิกกับสาวนางแล้วเนาะ เอาเอาตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว จากนั้นเนาะพี่น้อง จากนั้นให้เฮาเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปเทิงเนาะเฮาเขียนคำว่า crop เนาะ แต่ให้เฮา crop มันก่อนพี่น้องเอามันน้อยๆก่อนแต่ก็จังขยายเอาทีหลังบ่าวแม็กก็สิ ดึงตัวเทิงลงมาข้างล่างดึงตัวล่างขึ้นไปข้างเทิงจังซี่แหละ จากนั้นก็ให้เฮาขยายมันออกเนาะมันก็สิได้ใหญ่ประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันก็ยังสิบ่ทันงามแล้วก็ติ๊กถูกไปก่อน พอจากนั้นก็เฮามาจิ้มเข้าวิดีโอคือเก่าอีก จิ้มเข้าวิดีโอก็มาเลื่อนหาคำว่า crop คือเก่าอีก ปรับจนว่ามันงามนี่แหละพี่น้องบ่แม่นก็สิมา ดึงแต่ตัวอยู่ข้างล่างนี่ขึ้นไปเทิงเนาะให้มันพอดีกับเส้นนี่นะ แล้วก็ดึงตัวเทิงมามาข้างล่าง ขอบมันก็สิอยู่ประมาณนี้เลยพอดีพี่น้อง จากนั้นเนาะก็ให้เฮาจิ้มเข้าวิดีโอที่เฮานำเข้ามาน่ะ โดยการไปที่กรรไกรเนาะหรือว่ามีดตัดเนาะบ้านบ่แม่ก็เอิ้นมีดตัดจังซี่แหละ แล้วก็ตัดไปทางข้างซ้ายของหัวอ่าน เฮาก็สิได้คลิป คลิปปุ่มกดติดตามมาแล้วเนาะบัดนี้ จากนั้นเฮาก็จิ้มเข้าคลิปเฮาเนาะลากมันมาให้มันมาอยู่เทิงให้มันมาอยู่สุดพี่พี่น้อง ทีเดียวโอ้ยติ๊กถูกไปก่อนลืมไปพี่น้อง <laughs> อ้าวบัดนี้ลากมันมาก่อนบัดนี้เออลากมันมาอะไรแล้วพี่น้องบัดนี้นี่มันก็สิอยู่ประมาณเนาะอ่ะก็ลองเล่นเบิ่ง
ว่ากินเลี้ยงซุมเฮา นี่เป็นทีมของข้อย ข้อยบ่ควรละเลยแม่นบ่
เนี่ย กด
สิ
เออประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าเสียงนี่เนาะก็ให้เฮาปิดไว้เนาะเฮาก็มาปิดนี่ไว้เนาะมาปิดเสียงนี่ไว้ ก็ติ๊กถูกไปก่อน แต่ว่าบัดเวลาเฮาสิเอาเฮาก็จิ้มเข้าวิดีโอที่อยู่ข้างล่างของเฮานี่แหละแล้วก็เลื่อนให้เคเซอร์มันมาอยู่ ทางด้านขวามืออยู่สุดแบบแบบในคลิปนี่แหละพี่น้อง อยากให้พี่น้องเนาะมาจิ้มเข้าที่ background ที่เขาเอิ้นว่าสากเขียวนะพี่น้องมาจิ้มเข้า background แล้วก็เข้าไปที่กรรไกร ตัดมาทางข้างขวาของหัวอ่านเนาะตัดมาทางนี้เนาะก็ตัดปั๊บมันก็จะได้คลิปของเฮามาแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้เนาะก็ยังขาดมือเนาะ มือบ่ทันไหนเนาะ ให้เฮาไปเอามือเนาะเอารูปมือเนาะอยู่ใน Google เนาะบ่แม่นก็สิออกจากโปรแกรม KineMaster ก่อนเนาะพอมา Google แล้วก็ให้เฮาพิมพ์เนาะคำว่ารูปมือเนาะแล้วก็ พี เอ็น จี เนาะ ตามด้วย Pixabay เนาะ บ่แม่นก็สิ จิ้มลงไปเนาะ พอจิ้มลงมาแล้วมันก็จะมีรูปมือหลายๆอยู่นี่เนาะพี่น้อง บอกเลยเลยนะพี่น้องเว็บนี้ฟรีนะบ่มีลิขสิทธิ์ คือบ่แม็กมารูปนี้เนาะบ่แม็กก็สิเอามือกดแชร์ไว้เนาะแล้วก็บ่แม็กก็สิดาวน์โหลดรูปภาพ เราก็สิได้รูปภาพมาแล้วตอนนี้พี่น้องหลังจากเราได้รูปมือมาแล้วเนาะก็ให้เราเข้าไปที่ Layer เข้าไปที่ Media จากนั้นให้เราไปเลือกเอารูปมือเนาะที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ บ่แม็กก็สิจิ้มไปก่อนเนาะจิ้มมารูปมือก็สิมาแล้วเนาะมันก็สิเป็นมือใหญ่ๆประมาณนี้เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเนาะ เลื่อนตัวนี้เนาะพี่น้องนี่เลื่อนรูปมือตัวนี้เนาะ ที่อยู่ข้างล่างเนาะให้มันยาวส่ำกันกับ background แล้วก็คลิปวิดีโอของเราเนาะ ถ้าบางคนเลื่อนยาวจังซี่เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเราตัดออกยามหลังก็ได้เนาะก็ติ๊กถูกไปก่อน จากนั้นให้เราจิ้มเข้ารูปมือคือเก่าอีกเนาะเพื่อขยายมือลงเนาะ บ่แม่นก็สิขยายลงประมาณนี้ และให้เรามาเข้าที่รูปกระแจเนาะ มันก็สิขึ้นประมาณนี้เนาะ กระแจแล้วก็เลื่อนจากขวาไปซ้ายให้เราเลื่อนไปเนาะเห็นตอนที่เรากดปุ่มติดตาม เลื่อนไปก่อนเอาเห็นแล้วพี่น้องนี่ตอนนี้กำลังกดกดติดตาม พอเห็นกดติดตามเลยเนาะเราก็เลื่อนรูปมือเราไปใส่แล้วก็ หย่อมลงจักหน่อยเนาะ เออ จากนั้นที่เขาว่าติดตามแล้วเนาะเราก็ดึงรูปมือเราออก จากนั้นเราก็เลื่อนไปอีก กดกระดิ่งเนาะก็เลื่อนรูปมือเราไปใส่อีก แล้วก็เลื่อนคลิปวิดีโอไปทางซ้ายเนาะ หลังจากที่ว่าติดตามแล้วเนาะก็ให้เราดึงรูปมือเราออกเนาะก็ประมาณนี้นะพี่น้องง่ายๆเอง เนี่ย จากนั้นเราก็ติ๊กถูกไปก่อนพี่น้องก็มาลองเปิดคลิปเบิ่งก่อนเอา เราก็จะได้รูปปุ่มกดติดตามแบบนี้เนาะหนึ่งกดติดตามติดตามแล้ว กดกระดิ่งแจ้งเตือนเออประมาณนี้ พอหัวมือตัวข้างล่างมันยาวไปจังซี่เนาะก็ให้เราเข้าที่กรรไกรเนาะก็ตัดไปทางข้างขวาของหัวอ่านเนาะบ่แม่นก็สิตัดทิ้งไปเลยเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง เปิดเบิ่งอีกรอบพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันเก่งปานใดเนาะแต่ว่าถ้าเฮ็ดเองก็ โอเคอยู่เนาะแต่ว่าคันเฮ็ดนำแบบสอนนำจังซี่มันก็เก้อๆกาเนาะ พอได้มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็สิมักเสียงกระดอกเสียงกระดิ่งจังซี่เนาะก็ลองลองไปหาใส่เบิ่งเนาะแต่คือบ่แม็กบ่แม็กบ่ค่อยมักเนาะ บ่แม็กก็สิบ่ค่อยใส่เนาะ เดี๋ยวก็เฮาออกพอร์ตไปเลยเนาะบ่แม็กก็สิออกพอร์ตมาเบิ่งพอมาหน้านี้เนาะมันก็สิบอกถามถึงความละเอียดเนาะความละเอียดของโทรศัพท์ของแต่ละคนก็สิบ่คือกันบางคนก็สิ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะก็ ถ้าของเฮา เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบเฮาก็เลือก เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ แต่คือของบ่แม็กมันเป็น Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็บ่แม็กก็สิเอาตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ Export ไปเลยพี่น้อง ก็เตรียมตัวไปใช้งานได้เลย ก็รอรอจักหน่อยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบอกว่าให้ลองอัดคลิปให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิใส่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ บ่แม็กก็สิลองใส่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เอาตัวนี้เฮาได้มาแล้วเนาะบ่แม็กก็สิออกเนาะออกจาก KineMaster ไปเลยเนาะ พอเสร็จแล้วเนาะให้เฮาเปิด KineMaster ขึ้นมาเลยเนาะสมมุติว่าเฮาสิเอามาใส่คลิปวิดีโอเนาะก็เข้าไปที่สร้างใหม่คือเก่าแหละก็เลือกวิดีโอ สิบหกทับเก้าแล้วก็ต่อไป จากนั้นก็ให้เฮาติ๊กถูกไปก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาที่ media เนาะคือเก่าเฮาแหละเนาะ บ่แม็กก็สิเข้าไปหาวิดีโอเนาะที่บ่แม็ก สิลองเฮ็ดให้น้องเขาเพิ่นเบิ่งเนาะ เอาตอนนี้ปอกทุเรียนเนาะที่ว่ากินกับสาวนางเนาะ ที่มีฉากหลังอยู่จังซี่เนาะ แต่บ่แม็กก็สิตัดเอาเนาะเอาสั้นๆเนาะเอาเอาให้เบิ่งเอาสั้นๆ จากนั้นเนาะก็ให้เราเข้าไปที่ layer คือเก่าเลยพี่น้องแล้วก็เข้าไปที่ media แล้วก็ไปเอา background ที่เราตัดมาแล้วคือเมื่อกี้บ่แม็กตัดมาแล้วเนาะอยู่อยู่ตัวนี้เนาะบ่แม็กก็สิเอามาแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ติ๊กถูกไปก่อน จากนั้นเนาะก็ให้เราจิ้มเข้าที่วิดีโอเนาะที่เรานำเข้ามาคือเก่าน่ะพี่น้อง ก็เลื่อนขึ้นไปเทิงเนาะเราเห็นคำว่า chroma key เนาะ ก็จิ้มเข้าไปเนาะแล้วก็ไปเปิดมันพี่น้อง มันก็สิหายไปแบบนี้แหละพี่น้องนี่มันก็จะได้เป็น ปุ่มกดติดตามมาแบบนี้แหละ แต่ว่าแม็กปิดเสียงไว้ก่อนเอา เนี่ยก็สิได้มาแบบนี้เนาะ ไอ้เฮ็ดปุ่มกดติดตามนี่เนาะก็แล้วแต่เนาะบางคนก็สิใส่ประมาณแต่นาทีที่สามหรือนาทีที่ห้าที่หกที่เจ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็สิใส่ประมาณสมมุติว่าคลิปยาวสิบนาทีจังซี่ก็สิใส่ประมาณสองถึงสองครั้งเนาะเพราะว่าสิเป็นนาทีที่สี่นาทีที่ที่แปดจังซี่ คือของบ่าวแม็กเนี่ยบางทีบ่าวแม็กก็สิใส่อยู่ประมาณสองหรือสามจังซี่แหละพี่น้องเดี๋ยวแต่คลิปยาวคลิปสั้นเพราะว่าถ้าใส่ได้หลายเนาะบ่าวแม็กก็กลัวว่าแฟนคลับเขาก็สิรำคาญเนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะบ่าวแม็กก็ได้มาเฮ็ดปุ่มกดติดตามตามแฟนแฟนคลับขอเนาะก็คือพี่น้องฮู้ตั้งแต่บ่าวแม็กบอกแต่ต้นรายการเนาะว่าบ่าวแม็ก ก็ไปเรียนมาเนาะแล้วบ่าวแม็กก็ได้ได้มาเฮ็ดให้น้องเขาเบิ่งเนาะบ่าวแม็กก็บ่ได้ออกในทำนองที่จะบอกว่ามาสอนเนาะ แค่บอกว่ามาบอกวิธีการเฮ็ดเฉยๆ ก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดไปนำเว้าไปนำแล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำบางทีก็เก้อๆกะอาจสิบ่ค่อยคล่องแคล่วเหมือนคนที่เขาเคยเฮ็ดประจำเนาะ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กนำเด้อพี่น้องบ้านเฮาเนาะเพราะว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพอได้บ่าวแม็กมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะ บ่าวแม็กก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็เอาเพียงพอส่ำนี้เนาะสบายดี